โอ้โหมันฟันมาเลยใช่ไหม ทำอะไรเธอ
จะหาโมเดลดาบพิฆาตอสูรอยู่
นี่เหรอ ทันจิโร่เนี่ยเหรอ
เนซึโกะทันจิโร่เรียกนะนั่น
นี่ก็โอ้โหกระดกกันอย่างนั้นเลยเหรอเมายังอ่ะ ใครเคยเห็นร้อยแก้วแบบนี้บ้างเนี่ย นึกว่าป้าเป็นไมเคิลแจ็คสันเป็นอะไรนะ
ก็ตัน
หมูตันอ๋อกลายเป็นหมูตันเฉยเลยนึกว่าไมเคิลแจ็คสันอย่างเงี้ยอยู่
ใส่
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
ร้อยแก้วออยเรียกค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอง
อี
ยังดิดอง
ดอง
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 ดองกินะครับ เรากำลังจะพาร้อยแก้วมา เที่ยวที่นี่ ในธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วมาหาซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับ ดาบพิฆาตอสูร
ดีใจมากเลยค่ะได้มาดองกีสักที มาดองกีสักทีก็ต้องแต่งชุดเต็ม
ป้าไม่ต้องมาแบบนี้ได้ไหมทำไมต้องบังคับป้าใส่ด้วยเนี่ย
จะได้เห็นเท่
เท่ๆอะไรล่ะ
ไปเราไปหาเนซึโกะกัน เนซึโกะจ้า
เนซึโกะทันจิโร่เรียกนะนั่น
ขี่หลังทันจิโร่เลย
ขี่หลังกระโดดขี่หลังกระโดดกอดกัดคอเลย
เนี่ยมันมีร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้เยอะมากเลยนะแล้วเราจะกินอะไรกันนะ
แม่เราไปกินอันนั้นกันดีกว่าเห็นว่าแบบน่ารักน่ากินมากเลย ทาจิมายะ วันนี้เราจะมากินชูบา
ชาบูครับผม ที่นี่กันครับ
หนูอยากกินเส้น
เส้นนี้เอาไปบ้าง
หนูจะใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยเหรอ แล้วนี่มันคืออะไรคะ
หัวหอม
หัวหอม ไม่ค่อยหอมนะมันออกแนวเหม็นนะหัวเหม็น เฮ้ยเก้าเอาเห็ดให้ป้าด้วยนะ
ได้
สามชั้นคุโรบุตะสันคอหมู
ตัววากิว A4 นะครับเป็นส่วนสันคอนะครับ
วากิว A4 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อออสเตรเลียส่วนสะโพกนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนหน้าท้องนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนสันคอครับผม
เป็นหน้าท้องวัวออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย ใช่
ฮะ
อันนี้3 ครั้ง 1 2 3แล้วแต่ก็ค่อยแกะออก
ลองดูดิ
แล้วก็มันไม่เห็นจะมีรอยเลย
โป๊ะมา <laughs> ได้แล้ว
เนื้อนี้โอเคจะตะคีบยังไงมันอยู่ไกลอ่ะเดี๋ยวพี่คีบให้
แต่แกทำอะไร อ๋อต้องยืนหน่อยลูก
เนื้อหาย เนี่ยเห็นไหมแต่อันนี้สุกแล้ว
อ๋อ อันนี้สุกแล้วกลับด้านอีกนิดนึง ตอนนี้เรามาทำน้ำจิ้มก่อนนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มงาผสมขิงเขา สูตรของทางร้านครับแล้วก็เติมพริกเข้าไป แล้วก็เติมกระเทียมเข้าไป แล้วก็เติมต้นหอม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าถ้ามันโดนเนื้อร้อนๆเข้ามานะจิ้มเข้านี่นะ โอ้โหเด็ดมาก เป็นไงในกินไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อร่อยเลยที่สุด
อร่อยไหม ที่สุดจริงเหรอนี่ของใคร ของหนูอร่อยไหม กินน้ำด้วยนะเดี๋ยวติดคอ
นี่จะแตมทำอะไร
ติดตัวไม่
ช่วงโควิดไงพี่
โอ้นี่ครับ
เราไปญี่ปุ่นไม่ได้
นี่ครับน้ำพริกครับ โอ้โห โอ้โห
อันนั้นก็เนื้อปะคะ โอ้แค่นั้นเลยเหรอ
ยัง
กำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นอย่าลวกเลย
ถ้ากิน ถ้าอย่างนั้นก็แนวน้องก้อยแล้วล่ะครับเอาแล้วนะ เอานะ
โหเป็นลาย
เอานะ
นี่มาลงไข่แล้วครับ
ดูลายอย่างสวยอ่ะนี่กินแบบถูกวิธีนี่
ลงไข่นะครับ พอลงไข่เสร็จปั๊บ
น้ำจิ้มมาน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอ่ะโอ้ย
เป็นไงครับ
ไม่ผมเองอ่ะเป็นคนไม่ค่อยทานเนื้อพี่ก็เลยถามพี่โยว่า
โคตรอร่อยอ่ะ
ฮะเดี๋ยวจะไม่ทันถามเนี่ยอร่อยเลยเหรอ
เรียกว่าโคตรอร่อย
ขนาดไหนขนาดไหนที่พี่กินมาบ่อยๆเนี่ย
คือแบบโอ้โหติดโอ้โหตอนนี้แรงกิ้งกันพุ่งขึ้นไปแบบอันดับต้นๆแล้วอะตอนเนี้ย
เฮ้ยคุณชมเขาเกินไป นี่คุณพูดจากใจใช่ไหม
อร่อยมาก
ไม่ผิดหวังนะครับร้านนี้ อันนี้ถือไว้ค่ะ
หนูขอตักเอง
ได้ค่ะ ช่วยนี่นะ โอ้โห กดลงไปให้เป็นก้อนให้ได้ ว้าว
แป๊บนึงหนูต้องเอาด้านนี้
มัน
ป้าห้ามช่วยนะเพราะหนูจะทำด้วยตัวเอง
จะทำด้วยตัวเองเหรอ เอาลูกเดิมปั้นต่อเอาลูกเดิมปั้นต่อเอาลูกเดิมปั้นต่อแล้วใช่ไหมเอาลูกเดิมคืนต่อคืออย่างนั้นต่อใช่อย่างนั้นลูกนั่นแหละ ความลงไป เฮ้ยเยอะๆออกมาแล้ว ครั้งแรกก็คิดว่ามันน่าจะดีอยู่แล้วล่ะแต่พอกินเข้าจริงๆนะ มันดีจริงๆด้วยขนาดหนาวๆขนาดนี้นะไอศครีมดีมากครับรสชาติหอมจริง แล้วก็ เนื้อดีถ้าเป็น
เมื่อกี้ร้อยแก้วก็กินไปหลายลูก
ก็ยังคิดว่ามันแค่ชอบของเล่นของหวานเฉยๆไปประมาณอร่อยจริง แน่นมากแน่นมากอิ่มมากครับ นี่นะครับทาจิมายะนะครับชาบูชาบูสุกี้ยากินะครับที่เรามาพาร้อยแก้วทานวันนี้อิ่มมาก
อะไรเราไปเดินเล่นกันต่อ
เราไปเล่นกันต่อ
อ้าไหม
ร้อยแก้วอยากได้อะไรหรอ
อยากได้ของที่เป็นดาบพิฆาตอสูร
ฮะ
อยากได้ของที่มันเป็นเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรมันรู้แต่งเต็มมาแล้วนะถ้ามันไม่มีนะ
ร้อยแก้วนี้ดีกว่า ตึงตึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยากิโซบะรสเผ็ดมาก
ทำไมต้องกึ่งด้วยมันต้องเต็มไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันยังไม่สำเร็จไงอันนี้ห่อละเท่าไหร่นะ79 บาทแล้วแก้วจะจุใจไหมเนี่ยเผ็ดเนี่ย อ๋อไง โอ้โหอันเบอเริ่มเลยอ่ะ
เหมือนไม่ใช่ของจริงเลยอะ
ใช่ไหม
เอาไหมคะสตรอเบอรี่
แต่ทำไมมันปุดๆออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ
เออทำไมมันปูดออกมาพี่เป้ไอเนี่ยมันเป็นทำไมทรงมันแป้นๆอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นทรงมันบางทีมันก็เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ละหวาน
อ๋อเหรอเคยกินแต่สตรอเบอรี่ภูทับเบิก เชียงใหม่
ใหญ่มากเลยเนาะใหญ่มากเลยเนาะ
ฟอร์ม คุมาโมโต้
ตรงนี้มันเปิดหนูหยิบกินมาเขาไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอกใช่ไหม
เอาเลยลูกขอป้าลูกหนึ่ง
คุมาโมโต้เขาไม่ อะไรอ่ะ
คิดบอล
ชีสบอลเหรอ
อันนี้อร่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงมา
ไปเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้น2ไปอะไร
ซื้อดาบพิฆาตอสูร
เหรอ ใครบอกเธอ
ป้าบอก
ไปเลยขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
โอ้ my god หนูเห็นมีแต่เมืองไทยอันนี้พี่ด้วย
อ้าวก็เมืองนอกเขาก็มีอย่างนี้เหมือนกัน กรี๊ดเลยเมื่อกี้ร้อยแก้วกรี๊ดเลย
เขาถามว่าเพื่อนรู้ที่ไหน
ซื้อที่ไหน
อันนี้ Shopee
ปีค่ะ
ปี้ครับ
โอ้อยู่ข้างหน้าเลยดาบพิฆาตอสูรมีอะไรบ้าง
นี่ไงมีดาบด้วยร้อยแก้ว
อันนี้มันร่มค่ะ
อ้าว
โอ้เป็นร่มไหนหยิบร่มมาดูหน่อยสิ
ร่มเหรอ นี่คืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
เขาให้สุ่มเป็นพวงกุญแจค่ะ
สุ่ม พวงกุญแจเหรอคะ
เหรอ
ลูกเราหายไปไหนเนี่ย นี่อ้อ แต่ก่อนนะครับนี่ ได้รับความนิยมมากคือปิกาจูเดี๋ยวนี้กลายเป็นอะไร
เป็นดาบพิฆาต
ดาบพิฆาตอสูรหมดแล้ว อุ้ยมาอยู่ตรงนี้เอง ทำอะไรเธอ
เราจะหาโมเดลดาบพิฆาตอสูรอยู่
นี่เหรอ
ใช่
ทันจิโร่เนี่ยเหรอ
ทำไมเขาไม่ขายอ่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่อยากรู้จัง
เฮ้ยสวยทุกตัวเลยอ่ะ
ใช่
เบนเพรสโซ บันเพรสโซ เขาถือเองเลย เนี่ยลูกผมอยากได้มากเลยครับอันนี้หมดแล้วเหรอ
แต่ตรงนี้หมด
หมดเนาะ
ก็เขาโทรมาถามว่าของมาวันไหน
อย่างนี้ต้องแงะเอาในนี้เลยแงะเอาในนี้เลย หมดนะเกลี้ยงเกลี้ยงเลยครับ
ป๊าป๊าเปล่า
หนูว่าป๊าน่าจะไปดูโซนของดาบพิฆาต
เฮ้ยแต่คนนี้เขาแต่งตัวแบบป๊าป๊าเลยอะ
เขาอาจจะเหมือนกันก็ได้ แต่
Hey you Hey you Hello Hello Can I see your face?
ใครเนี่ยป้าเป็นใครเนี่ย
ป๊าเป็น
ป้านึกว่าป้าเป็นไมเคิลแจ็คสันเป็นอะไรนะ
มุตัน
หมูตันอ๋อกลายเป็นหมูตันเฉยเลยนึกว่าไมเคิลแจ็คสันอย่างเงี้ยอยู่เฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจอ่ะ
ใส่เสื้อ
โมเดลรถอย่างเงี้ย รถตำรวจรถบัส แต่มันไม่ใช่เทรนกระแสของร้อยแก้วซะแล้วสิตอนนี้ นี่ ถุงเท้า ดูลายดิ
ลายเยอะเหลือเกิน
เออ ถุงเท้าแบบกวนมากอ่ะ อ้าว
แม่คะจะนำเหตุที่ทำน้ำแข็งกิซู
นี่ไงเครื่องทำน้ำแข็งใสแล้วน้ำแข็งบ้านเธอไม่ใสไงวะ มันก็ใสอะหรือว่าไง
ใสคือใสอย่างนี้ใสให้มันเป็นเกรด
ใสหัวไปอย่างงี้นะ
ใสให้มันเป็นเกรด
อ๋อว่าจะมาเอาไอ้โมเดลไง
โมเดลโหมด
โมเดลหมดต้องเอาถ้าอย่างเดียวตอนนี้ที่ต้องช่วยกันทุบกระจกตู้นะให้แตกคือไม่มีของเลยครับตอนนี้ของเขาหมดเลยเราไปดูที่สต็อกดูที่ชั้นแล้วก็ไม่มีเขาก็บอกให้ลองไปหาที่สาขาอื่น เราก็คิดว่าจะมี
อุตส่าห์มาไม่น่าหมดเลยเสียใจจริงๆ
อ้าวก็ป้าไม่เป็นไรป้าไม่มีตัวนี้ก็ได้เพราะป้ามีตัวนี้แล้ว
890
กล้องอะไรนะคะ
จุลทรรศน์
อ๋อจุลทรรศน์เหรออยากได้อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราดูให้ก่อนนะ ตุ๊กตาน้องไก่ร้องตะโกน เอ้ยเสียงมันไม่เหมือนกันว่าแต่ละตัวไอตัวเล็กนี่มันร้องดัง อะไรแกลองบีบดู อันนี้ไม่ร้องตัวนี้บีบยังไงก็ไม่ร้อง นาติก็หาไม่เจอ
วันนี้พี่ไรแก้วเอาไอโม่มาหรือเปล่าจะดูก่อน
เฮ้ยแต่โทรศัพท์มาป่ะ
ใช้ไอโม่แล้วอ่ะ
เออหาไม่เจอจริงๆ
ไอโม่
อยู่ไหน
วัดตัวอะไร
โอ้ย เราก็นึกว่าไปไหน ไปแก้แต่โทรศัพท์มาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
เออ
มีอันนี้แล้ว
อะไรคะ
จะมีอันนี้แล้วคุณยายให้ค่ะตอนที่ไปญี่ปุ่น
หันหน้ามาสิคะน้อง
ป้า
ไอ
เอาด่ามาดิด่ามาก่อน เอาหน้ากากออกหน่อยขอแม่ถ่ายรูปนิดนึง
ว้าวว้าว
หันหน้ามา
แล้วทำไมอ่ะ ใครเคยเห็นร้อยแก้วแบบนี้บ้างเนี่ย นี่ไงคล้ายๆเหมือนตัวที่ร้อยแก้วมีที่บ้าน เสียงเบาไปแล้วอ่ะสงสัยเขากดกันบ่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเป็นตัวใหม่มันคงดังแหละ
เออใช่ไหมตัว 3,000 นะตัวนี้นี่อะไร
อันนาไฟฟ้าอยากได้แท่งไฟสีอ่ะ
อันนา มันคืออะไรอ่ะ
แท่งไฟ
อ๋อนี่ที่มันใส่ข้อมือแล้วก็กดแก๊ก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 แล้วมันเป็นอย่างนี้ไง มีอะไรอีกอ่ะ
ป้าหนูเคยเห็นคนทำ
ทำอะไร
คือปิดคือจะเอาเนี้ยแตะที่ตัวแล้วจากนั้นปิดไฟเลยก็จะกลายเป็นตัว
มันจะเต้นใช่ไหม
เหรอ
สรุปก็คือวันนี้เลยแก้วไม่ได้โมเดลนะคะถ้าเห็นที่เห็นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีของเลย
เอ้ยมันมีของตัวอื่นที่มันไม่ดังตอนนี้ไงอย่างดราก้อนบอลคงมีมั่ง แต่ตัวเนี้ยไม่มีใช่ป่ะก็ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวป้าจะไปตามหาให้อีกนะว่ามีที่ไหน
มี ใครเจอโมเดลแบบนี้ที่ไหนบอกเลยแก้ด้วยนะคะเลยแก้จะรีบไปซื้อเลย
จะไปเล่นกับเขาเขาก็ให้ใส่มากับเขาแต่พอเราจะลงไปเล่นด้วยเขาไม่ให้เล่นด้วย
เขาได้คู่แล้วไง
เออแล้วเขาให้เราใส่มาเป็นเพื่อนเขาเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้เล่นกับเขาเนี่ย แต่แก้วใจเย็นวิ่งไม่ทัน โอ้โหมันปานบาลีใช่ไหม อ๋อมีตรงนี้อ่ะเอาไปกี่อันลูกมันคืออะไรอ่ะ
ให้กี่อัน
มันคืออะไรคะ
เป็นเยลลี่โค้ดแต่มันมีหุ้มอยู่
เอาถือไป
สองอัน
สองอัน ได้ขนมแล้ววิ่งจุดเลย
กลัวหาจะแต่ไม่เจอ
เหรอ โอ้โหวิ่งใหญ่เลยคือมันใส่ชุดแล้วมันทำให้วิ่งเร็วหรือว่ามันมีกระบวนท่า
ไม่พอถือดาบแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็ต้องวิ่งแบบ
อ๋อถือดาบ อ๋อ
จอมยุทธนิดนึง
อ๋อพอถือดาบใช่ไหมก็ใส่ชุดมันจะเป็นอย่างนั้นเลยอ๋อลองดูสิ ไม่ไหวว่ะ แล้วก็ทำไมแล้วก็ใส่ชุดแล้วถือดาบแล้ววิ่งเร็วจังป้าไม่ไหวแล้วเนี่ย
ปลาไหลทำข้าวหน้าปลาไหลให้หน่อย
อ่ะฮะ
นี่เลยซื้อปลาไหล
ให้เราซื้อปลาไหลอย่างเงี้ยนะ แล้วไปทำอะไร
ข้าวหน้าปลาไหล
เฮ้ยที่เขาทำสำเร็จรูปแล้ว
ก็แค่ซื้อข้าว
เออ
โอ้ปูอัดปูละ
ให้ขาปูรัสก้า
หาปูรัสก้าเออเอานี่ไปก็ได้นะ เท่าไหร่เนี่ย
2,999ค่ะ
เท่าไหร่นะ โอ้โห 3,000 บาทนี่ขาปูอลาสก้า
2,999
ไม่
อันละพัน
เออ
เอ โอ้โหสุดยอด ป้าแพ้ปูพักเนี้ยป้าแพ้ปูกินอาหารทะเลไม่ได้
ไม่ใช่ปลาแพ้แล้วค่ะ
ป้าแพ้ปูมากกินอาหารทะเลไม่ได้เลย อยากกินแอปเปิล แอปเปิลฟูจินะ
ก็ลองชิมก่อน แต่นะอันนี้ไม่สวย
แล้วพอกินเสร็จแล้วเอาไม้ไปที่ไหนรู้เปล่า
อะไรหรออ่ะ
ข้างล่างนะ
ชิมอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
มันไม่มีที่เที่ยวดู
อ่านสิอ่านสิ
เค้กนากาซากิ คาสุเตริอะ
อะ อะไรนะ
เนี่ยมันคือขนมเค้กนากาซากิคาสุเตริอะ
คาสเตเรียแล้วก็เอาเส้นอุด้งไหม
เออเนี่ยเอาป่ะเอาอุด้งป่ะเพราะแม่ก็ซื้อมาแม่
นี่เป็นเส้นเล็กเนี่ย นี่เป็นเนี่ย
ไม่หมี่เย็น
เออนี่มีเย็นให้อยู่ได้
ไปแก้วเลือกเลย อันนี้เป็นโซบะ
เออนี่คือเส้นนี้จะเป็นเส้นเหมือนหมี่เย็น
อันนี้เส้นหมี่แบบหมี่เย็น
แล้วไปซื้อซอสดำมาใส่ก็จบเลย
แล้วอันนี้ได้ไหม
ได้เอานี้ไปอ่ะเขาอยากอันนี้เอาลองอันนี้ให้เขาดู
ผงโรยข้าวนะคะ จะมีเป็นตัวใบชิโซสีแดงนะคะเป็นสมุนไพรของทางญี่ปุ่นนะ
ผงโรยข้าว แล้วแกลองนี้ไหม
อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นตัวปลาโอนะคะสาหร่ายแล้วก็ไข่อีกอันนึงนะคะ จะเป็นทาเบรุราอยู่ค่ะ ที่เอาไว้กินกับราเมงนะคะคุณลูกค้า อันนี้สามารถเอาผัดได้หลายอย่างเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อันไหนอร่อยอร่อยไหม
ตัวสี
อันนี้อร่อยใช่ไหมอันนี้คืออันไหนครับ
อันนี้ค่ะใช่แล้วค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้เอาผสมกับมายองเนสแล้วก็ไก่นะคะ ก็คือทำเป็นเหมือนข้าวปั้นได้เลย
ถ้าผมไม่ผสมอันนี้ผมโรยข้าวกินได้เลยป่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วก็อันนี้อร่อยไหม
อันนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ
ก็อร่อย มันเผ็ด
น้ำเผ็ดโอเคโอเค
มันเผ็ดโอเคค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ทานได้เลยค่ะ
แล้วไอ้ข้าวข้างบนนี่คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม เฮ้ยทำไมวันนี้แกกินเก่งจังวะเนี่ยเมื่อกี้แกก็เพิ่งกินชาบูมา อ้อ
Enjoy
เออ
กินกับพี่ได้เลยนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อะไรอร่อย อะไรอร่อย
อะไรทุกอย่าง
เฮ้ย อร่อยอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งหมดค่ะ 79 บาทเท่านั้นนะคะ ลดราคาอยู่จาก 89 บาทค่ะขอบคุณนะคะ
อ๋อ เออผัดกับอันนั้นได้เดี๋ยวป้าไปผัดอันนั้นให้กิน จริงป่ะ แล้วแกจะกินอะไรอ่ะเนี่ย
หิว
ยาโกยาโกทาโกยากิเนี่ยเหรอ
หนูอยากได้มายองเนสเยอะๆ
โอ้โหก็ทำมาสำเร็จแล้วอ่ะ วาซาบิมายองเนสนี่เป็นวาซาบิอันนี้เผ็ด แต่แกจะเอาแบบไหนอ่ะ
กินป้าเอาชีส
หนูหิวอ่ะ
หิวหิวหิว ลูกผมตอนที่มีอย่างอื่นกินก็ไม่กินนะครับแต่พอเขาอิ่มกันเรียบร้อยลูกผมจะหิวครับ
เหมือนกันเหมือนกัน ที่เนี่ยอะไรถูกอะไรไม่แพง
เออไอพวกนี้คุ้มนะ
ซูชิเนี่ย
มากันนะ
10 คำเนี้ย
คือเมื่อกี้เธอ
เนื้อเนื้อเน้นๆเนี่ย
249 แต่มันใหญ่นะต้องบอกแล้วคำใหญ่มาก
249 นี่ไงอ้อเดี๋ยว
เออนี่ก็โอเคนะ
ใช่
มันกริวกริวย่างกริวมาหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ไงโมจิเปล่า
นี่ค่ะ ตอนนี้เล็กที่อ้อชอบกินน่ะ
ไอ้นี่ที่เราไปกินมาที่นั่นใช่ไหม
ใช่อร่อยชอบกิน
เคียวโรเอ็นเหรอ
ใช่ไม่ได้ชอบอันนี้
อืม
อันที่อ้อไปกินอ้อชอบแบบนี้เนี่ยชอบอันเนี้ย
นี่ครับ โมจิจากแป้งวาราบิ โรยผงถั่วเหลืองโอเค
ลองหนึ่ง
คืออันนี้มันเป็น
อันนี้ที่ได้เลยค่ะนี่คือชีสค่ะ
ครับ รู้แล้วครับอันนี้คุณไปที่กาญจนบุรีที่มันขึ้นมาเป็นบ่อน้ำบาดาลที่มันผุดขึ้นมาเป็นโซดาใช่ไหมฮะ
แต่มันทำได้แบบ
เฮ้ยมีรสชาติด้วยอ่ะ นี่ก็โอ้โหกระดกกันอย่างนั้นเลยเหรอเมายังอ่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ no แอลกอฮอล์
อันนี้เขาขายขวดเท่าไหร่ครับ
ขายขวดละ18 บาทค่ะคุณลูกค้า แช่ตู้เย็นเอาไว้ให้น้องทาน ลูกค้าก็ทานได้ทานกับขนมปังนมฮอกไกโดเนี่ย
อ๋อ ไหนอ่ะ เอามาจากไหนอ่ะ
ไม่คืออันเนี้ย
มันเป็นอะไรบ้าง
มันทั้งปอน
ปอนเท่าไหร่
ซื้อคนซื้อไปเยอะ
เท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่าเนี่ยแถวหนึ่ง189ได้ครึ่งแถว95เอาทั้งทีแล้วเอากระปอนใหญ่ไปเลยเอาไปปอนหนึ่ง ทำเขาหล่นอีกแก
มันเผาแช่เย็น
อ๋อแช่เย็นเท่าไหร่ยังไงขายยังไงดูที่80 บาท มันเผา80 บาท อ๋ออันนี้แบบไม่แช่เย็นกินได้เลย
ก็เนี่ยมันพร้อมกินขนาดนี้
อุ้ยมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มแป๋เลยเอากี่อัน
3 อัน
เอามา3 อันปะ อย่างนี้เราหยิบออกมาอันนึงอ่ะแล้วเราก็ไม่ให้พี่เป้รู้เอาของพี่เป้มาใส่เข้าไปอันนึงได้
พี่เป้เอาแบบอ้วนๆหรือว่าเอาแบบยาวๆคะ
เอาหนัก <laughs> เออว่ะ
ชอบ ยาวค่ะ
อ๋อเอาหนักๆถูกต้องไอ้นี่เบาเบา ไอ้นี่หนัก
อันนี้หนัก
อันนี้หนักนี่หนัก ตอนเนี้ย
สรุปว่าเราได้อะไร
มันมีปัญหาว่าลูกเราเนี่ยมาถึงไม่ได้ซื้อผลไม้เลยเพราะว่าอะไรนะลูกผลไม้แก้วชิมหมดแล้วใช่ไหมคะวันนี้ เราได้ signature เลยครับขนมปังฮอกไกโด
อันนี้คือ ขนมปังนมฮอกไกโด
แล้วก็มันเผาเดี๋ยวเปิดมาให้ดูหน่อยดีกว่า แต่นี่โอ้โหร้อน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 
เปล่า อันนี้คือ80 บาท
80 บาท3 อัน230นี่ได้ทาโกยากิของร้อยแก้วได้สตรอเบอรี่ของแม่อ้อ แล้วก็ได้คุริโกะ
ขอกินได้ไหมหนังสือ
นี่อันนี้คือ อันนี้
โมจิ
วาราบิโมจิ
สรุปแล้วติ๊กไม่มีอะไรของติ๊กเลยนี่หว่า
แล้วก็เส้น
หิวอ่ะ
ฮะ
แม่หิวหนูขอกินนะ
ยังไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ก่อนติ๊กแล้วนี่คือเส้นโซบะ
ไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ก่อน เส้นโซบะของร้อยแก้วอันนี้เป็นไฮไลท์เอาไว้ผัดกับเส้นโซบะมันเป็น ติ๊กขอไปใส่แว่นก่อนนะมองไม่เห็น มันเป็นซอสพริกน้ำมันถั่วเหลือง แล้วนี่เป็นผงโรยข้าวไปจ่ายตังค์ดีกว่าไป
ได้ของถูกใจแล้วไปจ่ายตังค์กันเลยดีกว่า ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะ
นี่เป็นระฆังทำเป็นระฆังให้เธอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้
บ๊ายบา ย
ไป
โหเข้าตรงนี้เลยเมื่อกี้